จังเอาไปฝาก แบ่งเอาไปฝาก
เบิ่งเอา
นะครับ อันนี้มีบักฮุ่งพร้อม
เป็นตาตำแซ่บเนาะ
พี่ดี
บักม่วงสอ
พี่ดี
ครับผม
บ่ท่านกับมะม่วงแซ่บไม่ค่อยมะม่วงส้มเอาไว้ให้เจ้า
เออ ได้ ได้ ขออันส้มๆ นี่นะ
เอาม่วงแซ่บไปก่อยเด้อ
ว้าย
ผมเพิ่นอุตส่าห์ปีนเอาตกต้นไม้เนาะ แป๊บเดียวบอกหาไม้ก่อนปีนเอาเนาะ ตกต้นไม้เนาะ
ยังปลาแดก
บักม่วงแซ่บ
ปลาแดก
เออ ใส่น้ำแข็งจังซั่นจังสิแซ่บ เออ
หวานดีแซ่บพร้อม
อ่ะ คือกินน้ำแข็งอยู่เฮียนบ่
เอาน้ำแข็ง
เอามาแก้วเดียว นั่นเด้ นั่นเด้ ทางนั้นก็มีน้ำแข็งเลย เอา
เบิ่งนึกว่าแก้วเฮ็ดน้ำแข็งใสก็มีอยู่ อันน้ำปั่นก็มีอยู่ กินแต่ก็ขอเงินจะใส่น้ำแข็งให้หมู่น้ำแข็งจะแก้วก็บ่ได้
ครับ เอา
น้ำ หลายใจกินแต่น้ำปั่นเสือแก้วพี่ก็สิบ่ให้กิน
น้ำ
เนี่ยเมื่อกินเฮือนก็ได้วะ
เดี๋ยวเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
น้ำอ้อยนะครับ
เฮาก็มีอยู่แก้ว
แล้วก็มี
เออ
มะม่วง
มันแซ่บๆ นะ
คุณป้า
แซ่บอยู่
เป็นยังว่ามันแซ่บ
คุณป้าไฟเดียว
อันนี้กำลัง
ปลานิล
รีวิวน้ำอ้อยจากคำตะกร้าอยู่นะคะ
แต่ว่าชื่อในไอ้แอคเคาท์เพิ่นชื่อป้าไฟเดียว
แม่เขาที่มาเล่น
ไฟเดียว
ป้าอะไรนะ
สดอะชื่อ
ป้าไฟเดียว
พาเดียว
ไฟเดียวนะครับ ฝากมาให้พ่อฟื้นนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม อย่าลืม น้ำอะไรนะ
น้ำอ้อยตราเยอรมัน
เออ น้ำ
ข้าวสามกระสอบให้น้องตา
ตราเยอรมันจริงๆ เหรอ
แม่น
มา
นี่
ซื้อตาบ่ ซื้อตา
บ่ เพิ่นมาจากเยอรมัน
ซื้อ
ว่าแล้วว่า
ซื้อสติ๊กเกอร์เยอรมันบ่
โอ้ยเสียดายมาก
เพิ่นมาจากประเทศเยอรมัน
มาอีหลีเนี่ย
เออ
คนเนี่ยมา
มาจากเยอรมัน
อ๋อ อยู่คำตะกร้า
เลยมาพ่อพวกนี้ไปเอาเขาเอา
อ๋อ เออ
แรกแล้วก็บอกมาเอา ตอนนั้นอยู่เยอรมันกับ
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงแค่นี้นะครับ สวัสดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ดูโฆษณา โฆษณาให้ด้วยนะครับ อย่าข้ามนะครับ ดูคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอ้ย หลานตื่นเลยบัดนี้ โอ้ย ผู้น่ะหลานไห้เลยอยู่ทางในพุ่นน่ะ โพดคักบ่ พากันถ่ายคลิปดังหลายก็ได้ ตำบักหุ่งอีก ตำบักหุ่งอีก ตำบักหุ่งอีกบ่คุณนาย
ตำบักหุ่งอีกวะ
ตำบักหุ่งอีกบ่
ย่ำให้เดี๋ยวจะไปตำให้ก็ได้ แต่ว่าจะไปขึ้นหลังคาก่อน ซ่านแกงแล้ว ย่ำทาจะไปตำให้กิน แต่ว่าแกงแล้วค่อยบอก
พี่สิย่ำ
จะขึ้นมาตำให้กิน
เออ พี่สิย่ำให้ เออ
อาจารย์ก็ให้ออยเอาย่ำเด้อ เดี๋ยวทากินดอกสันท่านนี่จะไปขึ้นหลังคาก่อน
ขึ้นหลังคา เก็บผักหวานมาแล้วก็มาเอาน้ำอ้อยไปกินแซ่บๆ ใส่น้ำแข็งเฮียนแต่ของว่าซั่นเพิ่นว่า สิขึ้นหลังคามุงหลังคาให้พี่แหม่ม ส่วนทางนี้ก็พากัน
กินบักม่วง
กินบักม่วงส้ม บักม่วงแซ่บสิห่อเมียบ้าน เข็ดแข้วนำ เข็ดแข้วเด้
มันกรอบ
เออ มันใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มันจะกรอบ
แช่น้ำแข็งให้กรอบค่ะ เอาลงถังน้ำแข็งให้กรอบดี เอาน้ำแข็งมาใส่ให้กรอบดี พี่หนูนา ย่ำบักฮุ่งงามไหม ให้พี่หนูนาย่ำ เดี๋ยว
มีประโยชน์อยู่ด้วยเนาะ กระจกกับปฏิกันเลยเนาะ
เออ
ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ยก็ซ่อมกระจกอยู่เมื่อกี้
เออ เอา อันโต๊ะแต่ละโต๊ะมีกระจกตั้งหมดเด้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
เขาได้แย่งแปะมาแป้ง
นี่ค่ะ
บ่ให้แต่หวีกับแป้ง
ดีเด้ คลิปเมื่อเช้าที่บอกว่าทัพภูต้องหายน่ะ ก็ได้รับความนิยมอยู่นะ ขอบคุณคุณพี่บัวผัดยามาค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ
หาย
กรุงเทพร้อนมาก แอดคุณน้อย นะคะ ฟังจากปากดีเดย์แล้วนะคะ ยังไงน้องทัพภูก็หายนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทัพภูเด้อค่ะ ที่ไม่สบาย
โอ้ย
ถ้าสบายดีก็คงได้มาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้นะคะ คุณดาวสตูดิโอชาแนล สวัสดีค่ะ คุณจันทนา สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณดาว สวัสดีพี่ดูน่า แอดคุณกบนะคะ มาค่ะ มากินบักม่วง มากินส้มบักม่วงร้านน้องดีเดย์เด้อค่ะ
แต่พี่ดำยังตายขึ้นอยู่
เออ พากันฮ้อนแดดบ่
ฮะ
จำเกิดใหม่เลยเนาะ
เออ พี่ดำเป็นคนใหม่
พี่ดำจำผมได้ไหมน่ะ
จำได้
จำได้ อันที่จำบักดีบ่ได้เอา
โอ้ย
ได้บ่เห็ดเฮาน่ะ ได้เห็ดเฟืองบ่ เออ ได้ ได้
โอ้ย อยู่กะล่าง
กินส้ม
เดี๋ยวมาให้
โอ้ย เออ มีไผกู
คุณป้ายังว่าภาษาไทยน่ะ
ปลูกเต็มอยู่
แมงลัก
บัดนี้สิเป็นเมนูแกงผักหวานเด้อค่ะ
ภาษาไทยน่ะ
นี่ค่ะ เมนูแกงผักหวาน
โอ้ คุณยายมีจากเยอรมัน
เออ อันถ้าว่าอันแอค
ถ้าอีมันสุภาพไงก็คุณตู่ไง
คุณป้า
แมงลัก
คุณยายนิน คุณยายนิน
Thank you นะ
เพิ่น FC เพิ่นมาจากเยอรมันนะคะ
แม่น
เพิ่นก็มาอยู่ที่คำตากล้า
แม่น
แล้วก็ให้
คำตากล้า
ให้น้องดีเดย์ไปเอาข้าวสารสามถุง
ขอบคุณ
แล้วก็ของกินเยอะแยะมากมายเลย พร้อมทั้งน้ำอ้อยนะคะ โอ้ สุดยอดจริงๆ นะคะ
หวานเจี๊ยบแบบ
นี่รักกันจริงต้องเป็นเช่นนี้ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ขี่มอไซค์ไปเอา
รอบสองแล้วเพิ่นโทรบอก รอบแรกเพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นโทรบอกไปเอากับพี่สาว
โอ้ ดีใจด้วยค่ะ น่ารักจริงๆ เลยนะคะ